ครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการใช้งานโค้ดของ ESP 8266 ครับ ที่เชื่อมต่อกับ Nokia 5110 โดยโจทย์ที่บอกว่าให้ทำการเขียนโค้ด แล้วก็ให้รูปภาพออกมาครับ อย่างแรกเลยครับ ผมก็จะเขียนโค้ด include ครับ ตัวนี้ เป็นโค้ด library ของมันครับ แล้วมี input เอ้ยมี output คือขาที่ 14 13 5 15 4 ครับ ส่วนการเก็บ address เป็นอันนี้ครับ address คือสัดส่วนของรูปภาพคือ 84 คูณ 48 พิกเซลครับ เก็บ address ตามนี้เลยครับ ส่วน display เอ้ยส่วน void setup ครับ มีดังนี้เลยครับ แล้วผมจะทำการรันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกขั้นตอนหนึ่งเดี๋ยวผมส่งวิดีโอให้ครับ รูปภาพที่ผมจะใช้เป็นรูปภาพอันนี้นะครับของตัวเองที่โจทย์บอกรูปนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอนะครับ ถ่ายลงวิดีโอนะครับผม
นี่ครับ ผลที่ออกมาเป็นรูปตัวเองนะครับ ครับผม แค่นี้ครับ